ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ ก็จะขอพูดนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกหมดไฟสำหรับการทำฟีฟ่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องพยายามหาคอนเทนต์ลงต่อเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนักเตะกันนะครับผม แต่ก่อนที่ เราจะไป รีวิวนักเตะนะครับผม ก็ ขอมาเปิดแพ็คเล็กๆน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดเรามีหมื่นเพชร นะครับผมหมื่นเพชรเดี๋ยวผมจะลุ้นตัวใช้งานไปเลยนะครับ แต่ว่า ดูก่อน เอ่อ เอาเป็นแพ็คนี้แล้วกันนะครับ ลุ้นนักเตะรอมานอนใช้งานร้อยสาม ไป ขอตัวใช้งานนะครับผม ไป นี่ก็ลุ้นเล่นๆอยู่แล้วนะครับ ใครวะ เดมเบเล่เหรอเอ้ยไม่ใช่หรอ เอทีอ๋อโอเทมเพน ร้อยสาม เอามาก็ เอามาได้ไหม ก็ ก็ก็ถือว่าดี ยังอยู่ใน นี้นะครับผม แต่ ใจตอนนี้นะครับผมทีมที่ผมขาดตัวที่ผมขาดจริงๆในทีมที่ผมอยากจะเอาไปตีเม็ด เล่นต่อเนี่ย เท่าเรทต่ำสุด มันเดมเบเล่อย่างเงี้ย เอาเวลาเงี้ยใช่ถึงจะ ไปต่อยอดต่อได้ โอซิเพนผมรู้สึกว่า ผมตัวสำรองก็ได้แล้วก็อันนี้นะครับผมผมมีอยู่หมื่นแต้ม นะครับผม ก็เดี๋ยวจะแลกเป็น อ่ะขายได้แล้วกัน ขายได้ แปดพัน แต้มนะครับผม ขอไปร้อยสามมานะร้อยสาม ลุ้นบราซิล ลุ้นบราซิลนะครับผมลุ้นบราซิล กิจอะไรก็ได้ขอเป็นบราซิล โอ้โห เกลือ เบลเยียม เอที เกลือ โอ้โห กองหน้าวิ่งเก้าห้าแต่การ์ดมึงร้อยหนึ่ง คือเนี่ย กิจกิจอันเนี้ยมาแล้วบราซิลอะรวยหรือเปล่าดูก่อน ไม่มีของขายร้อย เอ็ม เออ มันมันได้แล้วร้อย เอ็ม นะครับผมที่ผมสิ้นหวังก็คือที่ผมหมดไฟก็คือ ตรงนี้เนี่ยแหละครับก็คือไม่มีงบนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะ ห้าพัน เอฟ ซี คือน่าเกลียดมาก นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขายนักเตะ ที่เราได้มาโง่ๆนะครับ สิบหก เอ็ม เอามาทำไม ไม่เข้าใจ และนี่คือนักเตะที่เราจะ ทำการรีวิวนั่นก็คือวิโคสลาฟ โคเซ่นะครับผมโฮเซ่หรือโคเซ่อะไรไม่รู้จะไม่ได้แต่ว่า ไม่มีใครปล่อยให้เราเลย อืม มันไม่มีใครปล่อยให้เราเลยครับคุณดู ซื้อซ้ำ งั้นผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ นักเตะ ซื้อสำเร็จแล้วนะครับผม มาครับคนดูก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ลืมสนิทเลยนะครับ ทีแรกอัดไว้ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็งอมๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับวิโฮสลาฟโคเซ่ นะครับผมเราจะมาตีเม็ดขายกันนะ มา อ่ะขอไม่รู้จะพูดอะไรเล่าประวัติแล้วกัน เป็นดาวซันโวฟุตบอลโลกนะครับผม หรือว่าผู้ทำประตูสูงสุดในฟุตบอลโลกอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนะครับผม แต่เหมือนเขาทำประตูเยอะ แซงโรนัลโด อาร์ ไน นะครับผมซึ่ง คนนี้เขาก็เป็นบุคคลที่เอ่อ ทำประตูได้ดีในทุกรูปแบบนะครับผมแล้วก็เราจะมาตี เอากำไร นะครับ เพราะว่าเงินเราน้อยเพราะเรา สองพัน เอ็ม เนี่ย เราก็ยิ่งคิดยากแหละ สองพัน เอ็ม ก็คือ มันน่าจะได้ประมาณ สองพัน เอ็ม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมโดนภาษีไปก็น่าจะ หนึ่งพันเก้าร้อย แหละ ซึ่งยังไงก็ไม่น่าพออยู่ดีนะครับผม อันนี้คือเราจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่เสี่ยงดวงนะ โอเค เพราะผมดองมาร์เคไว้ครับ เพื่อจะ คือกะว่าพอเปิด ห้าพัน เอฟ ซี ใช่ไหมครับ เราก็จะไปหาตัวแพงๆแล้วก็ซื้อมาตีเม็ดอีกทีหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ย แต่ว่า โห ได้ตัว สี่ร้อย เอ็ม คืองอมเลย เนี่ย มาเรา ตี ร้อย นะครับผม ตีร้อยเปอร์นะครับ เมื่อกี้เหมือนมีภารกิจอะไรไปดูกัน เพิ่มแรงนักเตะห้าคน อ๋อ โอเค มาครับ แล้วเราก็จะ เอาวิโฮสลาฟโคเซลงนี่นะครับผม เราก็จะเอา ลงนี่ โอเค เพราะว่าเท้าเท้าของเอ่อวีฟุตของเอ่อ ฟาร์มาเทเนี่ยดีนะครับเอนเด็กนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มา เราก็เหมือนเดิมครับ ยี่สิบสี่นะทุกคน โอ้โห ได้ยี่สิบสี่นะ ได้ยี่สิบสี่ มาครับ มา กองหน้าก็ต้องเป็น อุ้ยทำไมมันเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย ทุกคนทำไมมันมันมันชมพู เอ้ย ตามไม่ทันหรอ เอ้ยทุกคนผมผมตามผมตามไม่ทันว่ะ เฮ้ยผม ผมตามไม่ทันว่ะคนดู คือมันมันคืออะไรหรอ แมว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  เราเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเราอัพตามนี้ก่อน ก็คือนี่นะครับ การยิง อ่าไม่ใช่ ฝีเท้าหนึ่งร้อยสี่สิบหก การยิงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง การส่งบอลหนึ่งร้อยสอง การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยห้าสิบ และสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบห้า คุณสมบัตินะครับผม คุณสมบัตินะครับผม ก็ สกิลติดตัวจะเป็นตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับผม การฉลองก็ตีลังกาหน้านะครับผม คุณสมบัติเนี่ยจะเป็นยิงปั่นโค้งและลูกโหม่งทรงพลังซึ่ง ในชีวิตจริง ก็ เอาเรื่องนะครับผม ในเรื่องของลูกโหม่ง นะครับผม แล้วก็ไส้ในจะประมาณนี้เลยนะครับ มา ห่างหายจากการรีวิวนักเตะไปนานมาก นะครับผม ไป เราจะ ไปทำภารกิจเราเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่ง แน่นอนครับ ยิงหนึ่งประตู แต่ว่าตอนนี้แรงก็คือ โง่มาก อ่านี่โดนตัวต่อตัว ไม่ใช่ ตอนนี้คือแรงคือง่อยมากตอนนี้ มาครับ แบบ นั่นแหละครับผมไม่ดันครับเจอบอทก็ก็ตึงพอตัวแล้วแค่เนี้ยคือไม่ค่อยได้เล่นเลย พอเผลอคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายด้วยนี่ครับผมเพราะว่า อีกไม่กี่อาทิตย์เนาะประมาณสองสามอาทิตย์ มั้ง หรือสามสี่อาทิตย์นี่แหละ สงกรานต์นะครับผมทุกคนไปเที่ยวไหนอืมทุย ทุกคนไปเที่ยวไหนก็มาเม้นกันได้นะครับผมทั้งบ้านผมก็น่าจะไปเอ่อ บ้านผมก็น่าจะไป ทะเลกันนะครับผมถ้าไม่ได้ไปก็ผมจะไปถนนข้าวสารเนาะที่องค์พระปฐมเจดีย์ บ้านผมอยู่นครปฐมนะครับ อืมทีมเขา เขาไม่ใช่สายดันแบบผมด้วยเนาะแต่ทีมเขาโหดมากเลยว่ะ หน้ารถถังหลังรถไถแล้วกูตอนเนี้ย มา หลังนี่ม่วงปัดเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยหลังเขารั่วอยู่แต่รถน่าจะโดนเยอะว่ะ มาครับ เดี๋ยวทุกคนทุกคน อ่า ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเลยอะแป๊บนึง แหลกว่ะ เชื่อไม่ได้เล่นนานรู้สึกถึงความแหลก ลูกแรกมาเลยเปล่า โอ้ย ไอ้เหี้ยลูกแรกมาเลยว่ะ อุ้ยปั่นอุ้ยยิงดีมากเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผมนึกว่าไม่เข้าด้วยนะผมนึกว่าน่าจะชนคานไม่ก็ออกนะครับทุกคนมาดูกันนะ สามเหลี่ยมเลยว่ะ เอาดี อันนี้คือเราเสร็จภารกิจไปแล้วนะครับแต่ว่าจะดูว่า เราจะชนะได้ไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ยอือหือ เฮ้ย เฮ้ยป้อง โอ้ซอน อือหือ ซอนเขาผิวจัดเลย Assist ไหม assist ไหม โอ้โหโอ้โหจาน ฟีโอ้ โอ้ นี่ผมยิงปั่นอย่างเดียวอะแต่ว่าเมื่อกี้ถ้า power shot ก็น่าจะติดนะครับไหนจะชาร์จอีก เพราะเมื่อกี้ก็ทรงตัวไม่ดีช่วงนี้ติดปั่นนะ หูฟันได้ เฮ้ยผมแหลกทุกคนตอนนี้ เฮ้ยผมแหลก โอ้โห ทุกเพื่อนเพื่อนอะไรทักมากันนะครับผมแหลกเออ เฮ้ย ติด เราจะพยายามครองบอลนะครับผม ผมจะไม่พยายามบุกเยอะ โอ้โห ใครวะนะ ผมจะพยายามไม่บุกเยอะนะครับผม เพื่อเราจะได้ครองบอล แล้วก็นักเตะเราจะไม่ง่ายง่าย เพราะว่าตอนนี้ quest เราเสร็จแล้ว นะครับผม ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย ปั่นนิดเดียว อุ้ย อุ้ย ไอ้บวกสาม สามวิ สามวิเหรอ โอเค เฮ้ย เอาหน่อยดิ เอาบอลเล่นเหรอเราอ่ะ เฮ้ย เอาหน่อย ทีมผมอ่อนกว่านะ หลังผม ผมหลัง ถามว่าหลังเขาโบไหม หลังเขาตัว ตัว เอ่อ หลังเขาก็ดี ดีกว่า แต่ว่าเม็ดก็พอๆกับเรา เทนก็พอๆกับเรา ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เอ้ย ผลลำพาด ไปดิ ซอน โดนเมนดี้กู โอ้ คอซี่ คอซี่ เออ น่าจะจ่ายในเรื่องจ่ายยังไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะเมื่อกี้นะคือเม็ดแดงแล้วก็เทนแบบอะไรก็ จ่ายแค่ร้อยสองนะครับ ผมคิดว่า คอซี่น่าจะเป็นตัวที่จ่ายยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าจ่ายได้ โอ้โห อืมไอสัตว์เลี้ยงเยอะนะมึงอะ เฮ้ย โอเค โอ้ย วายเก็บ นี่ไง เฮ้ยได้ด้วยเว้ย เฮ้ย ผิด <laughs> แล้วผมผมลืมผมลืม เฮ้ยสักลูกไม่ได้หรอเราต้นเกมมาแล้วนะเว้ย ใครก็ได้ตอนเนี้ยโคเซ่ เราแจ่มแล้ว สีดาว สวยจัด สวยจัด โอ้โห เมื่อกี้ติดปั่นอีกแล้วแต่ว่าเมื่อกี้โดนเบียดด้วยนะ โดนดักว่ะ มันวิ่งมาหน้าไงมันล็อก เฮ้ยเฮ้ย ขออีกลูกขออีกลูกใจเย็นดิ เอ้ยเอ้ย เฮียอะไรกันเฮียอะไรกัน โอ้โห มาดิ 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 มาดิวะ โอ้ยเฮ้ย เก็บ ได้ ไม่มีแรง เฮือเรียบร้อยนะครับหนึ่งประตูต่อ ศูนย์ นะครับผม นะครับผมก็สำหรับวิโฮสลาฟโคเซ่ นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เป็นกองหน้าที่จบคมๆเลยนะครับยิงปั่นได้ดี มากๆแต่จะจิตตุ้ยแต่จะติด เรื่องจ่ายนะครับผมแต่ถ้าไปเล่นใน Manager ผมว่าก็น่าจะ แจ่มอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็น เอ ไอ ตำนานเนาะแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝาก กดไลค์ให้หน่อยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ
D J Nicky in the mix.